ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม PokeTown นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปหาชิปของโปเกมอนในตำนานกันนะครับ ก็ไปเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวนี้คลิกแล้วไปไว ไปฉิว <laughs> เริ่มจากโฮโอก่อนเลยนะครับ เวลาเหลืออีก ห้า นาที โคตรหยาบเลยจริงๆมันออกบ่อยมากนะฮะช่วงนี้นะครับ ก็ประมาณว่าให้เพื่อนๆเก็บประมาณเดือนเดือนหนึ่งสองเดือนก็ได้แล้วนะครับ ตัวใหญ่นะฮะเราจะได้ชิปทุกวันนะครับ ยิ่งเราเปิดด่านไปได้ไกลนะฮะโอกาสเจอพวกโปเกมอนในตำนานก็ค่อนข้างเยอะหลายตัวมากขึ้นนะครับ โอเค ไปต่อไปต่อ นี่อย่างนี้ได้สามชิปนะฮะ บางทีก็มีได้สองชิปบ้างนะครับ เราอยากได้ตัวอะไรเอนเต้เราก็ไปเอาเอนเต้นะครับ อยากได้ซุยคุงเราก็ไปเอาซุยคุงนะครับ อ่า let's go let's go เอนเต้อยู่ map นี้นะครับ แล้วก็ซุยคุงอยู่ map นี้เหมือนกันนะครับ วิ่งไปด้วยความเร็วสูง <laughs> วิ่งไปลาดวิ่งไปลาดครับผม โปเกมอนที่เราใช้นะครับ หรือที่เราจะตีตัวอะไรก็ได้ฮะ ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งดี ยิ่งโหดมากๆนะครับ แต่หลักๆคือผมอยากได้ลูคาริโอกับโฮโอนะครับ เพราะว่าโหด หรือกาดอนก็ได้นะฮะ โอเค ไปโฮโอต่อครับผม กดคลิกแล้ววาร์ปได้เลยนะฮะ ชิลครับผมมาก อ่า ย้าย map ย้าย map วิ่งไปฮะ เหลืออีกสามนาทีแล้วนั้น เราจะเก็บได้กี่ตัวครับผม กี่ชิป เดี๋ยวเรามาเรียกกันเลยนะ ถ้าเราได้ชิปครบนะครับ ผมขาดอีกประมาณสิบชิปนะฮะ เราจะได้โฮโอ baby แล้วนะฮะ ไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับ ไว้หน่อย ไว้หน่อย <laughs> ติดนอนแล้ว ติดนอนแล้ว ลืมครับผม ลืมดูเวลาด้วยฮะ อ่า ที่แรกว่าจะไลฟ์นะครับ แต่ไม่ได้ไลฟ์ก็ขออภัยนะครับ จัดไป โอเค โฮโอครับ เดี๋ยวเอาเก็บโฮโอให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาลูคาริโอถ้าทันนะฮะ เดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวขอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อย โอเค ไปต่อ กดดูนี่ก็ได้ฮะ ตอนนี้โปเกมอนที่ออกก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค <laughs> ไป ไปหาโฮโอด่วนๆครับ เหลืออีกสองนาทีเท่านั้นฮะ น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ สองตัว หรือเปล่า ฮัตชิว ไปต่อ let's go อืม ซึกแซกเล็กน้อยนะครับ สองนาทีลุ้นจริงๆเลยฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีสี่สิบกว่าชิปแล้วนะครับ อ่า เจอแล้วนะฮะ โอเค ส่วนมากนะครับจะมีเลเวลสิบห้า สามสิบ แล้วก็สี่สิบห้านะครับ เป็นบอสประจำด่าน ประจำ map นะครับ มันไม่เชิงบอสอ่ะ มันเป็นมินิมินิมีบอสที่เกิดตามเวลานะครับ เราสามารถรอเวลาเกิดเขาได้นะ ดูได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กอร์ดอน การ์ดอนก็มีนะครับแต่โฮโอ อ๋อ น่าจะหมดแล้วนะฮะ <laughs> มีเลจิกิกัสด้วยนะ ถ้าใครใครใครอยากได้นะครับเอาผมไปเอาลาติออสแล้วกัน อ๋อ ด่านยังไม่เปิดฮะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวไปเอาลูคาริโอต่อฮะ พอดีมันชิปมันขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ น่าจะหนึ่งไหม โอเค ลูคาริโอ ออกไปไม่ได้ด้วยนะฮะ คือบางที map เรายังไม่ได้เปิดเราก็ไม่สามารถไปได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ไปไม่ได้นะครับ งั้นเอา อ่ะ เอาเป็นซุยคุงแล้วกันนะครับ เก็บตาม map ธรรมดาไปก่อน แต่รีจิกก็ค่อนข้างโหดนะครับ เป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างโหด ต่อสู้คนเดียว หรือแบบกลุ่มนะฮะ แบบว่าสองคนอ่ะ อืม ปั้นได้อยู่ครับ ซุยคุงไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะฮะสำหรับเกมนี้ เพราะว่า speed น้อยนะครับ มันไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะครับ หรืออาจจะเพราะไม่ได้เปิด ability ด้วยนะฮะ เกมนี้การเปิด ability หรือ อ่า skill ติดตัว passive ติดตัวเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ต้องใส่ของเยอะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงใน part ต่อไปแล้วกันเนาะ เอาเป็นการเล่นแบบคร่าวๆก่อนนะฮะ พื้นฐานนะครับ โอเค ไปเอนเต้ต่อฮะ เล็ก ไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีละ อ่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูชิปด้วยนะครับว่าโฮโอขาดอีกกี่ชิปแล้ว ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเราเรียกเลยแล้วกัน เดี๋ยวย่อยชิปอื่นๆนะครับ เกมนี้สามารถย่อยชิปอื่น แล้วก็แลก ได้นะครับ เป็นประมาณว่ารวมได้นะฮะ อ่า แต่ต้องใช้ จี บี เหมือนกันนะครับ อืม เอนเต้ เอนเต้ เอนเต้ตัวเล็ก อย่างตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับ อย่างเอนเต้ตัวเนี้ย ก็ใช้ได้นะครับ โอเค ถ้าเราไม่ได้เรียกนะ ปึ๊บ <laughs> หมดเวลาแล้วนะครับ โปเกมอนแถบนี้ก็จะมีคิวคอนด้วยนะ อ่า ชิปสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็โฮโอน่าจะอยู่ตรงไหนวะ ขอดูโฮโอก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ลบก่อนฮะ โฮโอ ปึ๊บ เจอไหมวะ ไม่เจอ อ๋อ นี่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  นะครับ ขาดอีกหนึ่งชิปเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราย่อยตัวอื่นก่อนเลยก็ได้นะครับ อ่า ตัวตะกี้ เอนเต้ เอนเต้ไม่มี โห แต่การ์ดอนผมก็เสียดายนะ กีราติน่าจริงๆอยากได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้สี่ชิปแลกหนึ่ง งั้นผมขอเรียกเลยแล้วกันนะครับ สำหรับโฮโอ ก็ย่อยไปเลย มา โอ้จงออกมา ถึงจะเป็นร่างจิ๋วก็ตามนะครับ บึ๊บ อ่า ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยว status ไปรีได้นะครับ นิสัยก็รีได้นะฮะ น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างโหด เดี๋ยวเราไปลอง skill ด้วยเลยดีกว่านะครับ part นี้ก็เดี๋ยวมาลองโฮนั่นเองนะครับ โอเค เอาลงมาก่อนครับ แล้วก็อัพด้วยฮะ โอ้โห เพิ่มดาวได้นะ แต่ผมไม่เพิ่มดีกว่า <laughs> ดาวค่อนข้างหายากนะครับ อ่า คืออุปกรณ์ทำดาวนี่ต้องทำโปเกมอนตัวหลักๆนะฮะ ก็หาหนอนก่อน ปึ๊บ โอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็กด อัพไปเป็นสีเขียวนะฮะ ค่าความค่าความสนิทละกัน ผมขอเรียกอย่างนั้น นะครับ แล้วก็อันนี้ได้ครบเลยเนาะ ไปกดต่อฮะ เขียวบวกหนึ่ง ต่อไปที่เราต้องการก็คือสีฟ้านะครับ ยิ่งสี <laughs> ยิ่งบวกเยอะยิ่งได้เยอะนะฮะ แต่ทำสีส้มอ่ะยากนะครับ โอเค เปิดก่อนเลยฮะหนึ่งที่เพชรก็หาง่ายนะครับ แพทนี้สามารถตี อ่า ตีอะไรดีอ่ะ ศึก พี วี พี ได้นะครับ แล้วก็มีหลายแบบนะฮะ น่าเล่นขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับสำหรับเกมโปเกทาวนะครับ โอเค ลิซาดอนเหรอ ฮิโตะคังเงะ อ่ะ กดต่อไปนะครับ แล้วก็กลายร่างเมกานี่ patch นี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตรงที่เราสามารถหาหิน อย่างที่บอกใน part ที่แล้วเนาะ Awaken ได้แล้วนะครับ ตามด่านมีโอกาส drop ปกติเนี่ยโห การจะหาแต่ละชิ้นนะ ผมว่าแม่งโคตรยากเลยนะฮะ โอเค โกดนะครับ แล้วก็นี่ด้วย หาไปหาไป โอเค ครบแล้วนะฮะ ขาดหนอนอีกแล้วนะ <laughs> เออหนอนอีกแล้ว โอเค ได้แล้วนะครับ ฟ้าบวกหนึ่ง อ๋อ ต้องเลเวลสิบห้าก่อนนะครับ งั้นใส่เลเวลให้เขาก่อนเลยนะครับ เลเวลค่อนข้างสำคัญนะครับ เกมนี้หนึ่งเวลก็บวก status เยอะมาก เอาแค่ ยี่สิบ ก่อนไหม เดี๋ยวขอดู skill ของโฮโอก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มี skill level สามสิบสาม นะครับ รีเลือด max นะฮะ อันนี้อาจจะมี cooldown นะครับ แล้วก็ skill level สี่สิบสี่ เป็น skill บอลไฟนะฮะ ประมาณนั้น คือโอกาสโดนเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ damage ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ skill อันนี้นะครับ อ่า น่าจะเพิ่มความเสียหายธาตุไฟมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ขอติดไปก่อน <laughs> มันต้องไปนั่งแปลนะครับ แล้วก็มี skill level หกสิบหก เจ็ดสิบ แปดสิบ โอ้โห ห้าสิบ ผมยังไม่ถึงเนี่ย ตอนนี้ตัวละครเพิ่งอัพ ห้าสิบ เองนะฮะ ขนาดเล่นบ่อยๆเนี่ย คือมันเลเวลค่อนข้างยากนะครับ ก็อัพเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวลอง skill level สามสิบสาม ด้วยเลยดีกว่านะครับ อ่า เป็นรีเลือด เป็นรีเลือดนะครับ อัพเลเวลเลยฮะ part นี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอทดสอบโฮโอหน่อยเถอะ มียิมข้ามเซิร์ฟด้วยนะครับ ยิมตามธาตุ ยิมตามธาตุ ไม่เชิงข้ามเซิร์ฟ สามสองแล้วนะครับ สามสิบสาม เร็ว โอ้โห ไม่ขึ้นเลยฮะ งั้นผมขอเอาตัวไปหาของก่อนแล้วกันนะฮะ โดยใช้ลูคาริโอเนี่ยแหละนะครับ หาจากไหน หาจากการทำ quest นะครับ หลักๆเลย มาอย่างนั้นแน่นอนนะครับ ไหนว่า เอาเป็น อ่า Daily Quest ครับ กดรับมาก่อน อันนี้คือทำไปบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หินอันนี้มีความสำคัญค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเล่นช่วงแรกๆใหม่ๆ อาจจะต้องซื้อไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดตัว อ่าที่ผมจะไปทำก็คือ ไหนว่า เดี๋ยวเงินซื้อก่อนฮะหนึ่งรอบเพื่อเอา อี พี นะครับ อี พี เกมนี้ใช้เยอะมากนะครับ นี่ไง ด่านพวกนี้ฮะที่ที่เราจะไปนะฮะเพราะเพราะเปลี่ยนโปเกมอนแล้วนะครับ โอเค ก็เป็นด่าน normal แล้วกัน เพราะว่า hard ไม่น่าน่าจะสู้ไหว ไม่น่าจะสู้ไหวนะครับ จากที่ลองนะฮะ เลคูซ่าเราขึ้นหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เจอด้วงธาตุแมลงต่อสู้นะฮะแมลง fighter โอ้โห auto ไปแล้ว โอ้โหโดนสี่ร้อยอยู่นะฮะแมลงต่อสู้โหดนะ อย่างนี้ก็โหดนะ เพราะว่าไม่แพ้ธาตุต่อสู้ด้วยนะครับ นั่นก็ skill Dragon เลยฮะ เดี๋ยวต้องเอาลิซาดอนมาแล้วกันนะครับลิซาดอนไม่มีอีก เอาเป็นตัวเนี้ย โอเค พูเทล่านะครับพูเทล่าเราต้องใช้พูเทล่าจังหวะนี้เพราะว่ามี skill ธาตุบินนะครับบึ๊บโอ้โหดโหดโหดเลเวลเราต่าง <laughs> เดี๋ยวไปสู้เลเวลห้าสิบไม่ไหวจริงๆครับได้เรื่อง ตัวนี้เป็นธาตุต่อสู้เหมือนกัน ยิมนี้ก็เป็นธาตุต่อสู้เนาะเจอลูคาริโอเป็นตัวสุดท้ายนะครับ แต่เราไม่ชนะธาตุแต่ก็ตีตายนะฮะพอเลเวลค่อนข้างต่าง ได้สิบห้านะครับสิบห้าลูกอม ลูกอมสิบห้าเม็ดละกันนะครับ ขอ up level กันเลยบึ๊บบึ๊บบึ๊บโอเคเลเวลสามสิบสามแล้วนะครับ เราไปลองโฮโอกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะโหดขนาดไหน หรือไม่โหดเลย แต่ status ของเขาค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่าเป็นร่างจิบิอยู่ <laughs> โอ้จิบินะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อปกว่าอย่างนั้นละกันเอาไปที่ไหนดี อ่า ไปลุยด่านละกันเนาะ แต่ด่านไม่น่าสู้ไหวนะครับ เพราะว่าด่านเดี๋ยวนี้ค่อนข้างโหด เอาเป็นไหนว่ายี่สิบเจ็ดหมดแล้วนะฮะ พยายามนะครับ กดพวกสามดาวนะฮะ อย่างด่านที่มีอย่างนี้นะครับ อ่า จะเป็นด่านประจำวัน เราจะได้หินแล้วก็ได้เหรียญนะครับ เอาไว้เมกาไม่ใช่ เอาไว้เพิ่มดาวของโปเกมอนของเรา มันช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้ อ่า ผมขอล้างลองด่าน <laughs> ล้างเลยนะ เอาด่านเลเวลน้อยๆแล้วกันนะครับ เออไม่ต้องดีกว่าฮะ เดี๋ยวเอาโฮโอไปสู้ใน อันนั้นเลยนะครับ คือการต่อสู้มันมีหลายแบบนะฮะ ก็เอา normal นะครับ เลเวลสามสิบละกัน โฮโอเป็นธาตุไฟบินนะครับ อ่า โดนหินคูณสี่แต่เราเป็นร่างตัวเล็กนะ ก็ยังไฟบินอยู่ดีนะครับ ก็มี skill ธาตุไฟนะฮะ สร้างความเสียหาย บุ้งโอ้ติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็มี skill ธาตุบิน ตุ้ง โอ้ เป่าลมฮะ เป่าลม ผมว่าบางทีบาง skill ยังไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ skill นี้ อืม ขอลองใช้เลยแล้วกันนะครับ อ่า เพิ่มเกราะนะฮะ โอเค ขอรีเลือดได้ไหม recovery โอเค ค่อนข้างเยอะ เพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ <laughs> โดนความเสียหายเยอะอยู่ฮะ คือ status เขาไม่ค่อยได้เพิ่มเท่าไหร่เนาะ ก็เอาเนี่ยแหละ ปูเทล่าเข้ามา <laughs> โอ้เดี้ยงไปแล้วนะครับ ถือว่าดูดีนะฮะใน skill โฮโอ อาจจะได้ลองแค่นั้นแหละ <laughs> ทั้งคลิปนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำตัวก่อนนะครับ ทำได้โหดแน่นอนนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้สามารถหาหาชิปของเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามีหลาย wave บอสแต่ละตัวนี่ออกบ่อยมากนะครับ ช่วงเวลานี่ออกก็ส่วนมาก สิบเอ็ดโมงเนาะ แล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะหาชิปนะฮะไปหากันได้นะครับ ผมขอไปดูก่อนแล้วกันนะฮะ ช่วงเวลา อ่า เข้าอันไหนวะ อ๋อ นี่ อันนี้ นี่ ลืมนะครับ บางทีก็ลืม นี่ นะครับ โปเกมอนที่เราฆ่าไปนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็โปเกมอนที่จะออกมาในช่วงเวลาถัดไปนะครับ ก็ประมาณอีก หนึ่งชั่วโมง เอ้ย สองชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับ อาจจะเป็นออกพวกนี้นะฮะ คือผมยังไปไม่ถึงแมปนั้น แล้วไม่น่าจะสู้ไหวด้วยนะครับ แล้วก็มีเดโอออกซี่ ร่างเมกาทูนะครับ โคตรโหด ดูดิ เลเวลหกสิบห้าเลยนะฮะ โอเค ช่วงเวลาที่จะออกต่อไปนะครับ ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ อ่า เราจะได้ไปจับกัน ไม่เชิงจับเราไปฆ่ากันนะครับ ออกบ่อยมากฮะ ช่วงนี้หาชิปกันรัวๆนะครับ สามารถมีโปเกมอนเทพได้แน่นอน ถ้าขยันนะฮะ แล้วก็การตั้งเมกาได้ง่ายด้วยนะฮะ แผ่นนี้นะครับ โอเค ขอดูของที่ต้องใช้ก่อนฮะ อาจจะเป็นนกใหญ่ของใช้น้อยมากนะครับ แต่ต้องโฮโออีกสองตัวนะครับ ใช้แค่ยี่สิบเองนะ อืม ลูคาริโอใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห ใช้ลูคาริโอถึงสี่ตัว แล้วก็ <laughs> เลกุซ่าใช้ถึงสี่ตัวเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างยากสำหรับพวกนี้ โอเค สำหรับเซอร์ไนท์นะครับ ก็สี่ตัวเหมือนกันนะ หินอเวนเคนก็หายากหาง่าย หาง่าย แผ่นนี้หาง่าย โอเค part นี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สำหรับการล่าชิปโปเกมอนเทพ แล้วก็รีวิวโฮโอแบบคร่าวๆเลยกัน <laughs> เรียกว่ารีวิวรีวิวได้หรือเปล่าเนี่ย เอาพาเขาไปตายนะครับ พลังเขาน้อยมากนะฮะ ก็ยังเลเวลน้อยอยู่เนาะ แต่ปูเทล่ายังไงก็ต้องปั้นนะฮะ ผ่านด่านได้ดีพอสมควร ลากันไปก่อน see you again นะครับ